7 ชัก 9 เทค 1
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับก็จะมา reaction ตัวอย่างใหม่ หอแต๋วแตกแหกสัปหยด The Finale หนังใหม่ของพี่พจน์อานนท์เจ้าเก่าเช่นเคยครับเขาย้ำนะย้ำหนาว่าหอแต๋วแตกภาคที่ 10 นี้เนี่ยแหกสัปหยดเนี่ยจะเป็นภาคสุดท้ายของจักรวาลหอแต๋วแตกแล้ว ซึ่งจะชัวร์หรือมั่วนิ่ม ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่พี่พจน์เขาย้ำนักย้ำหนาว่าภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้าย ก็รอดูกันครับว่า เรื่องราวในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะฮาวายป่วงสยองลุ้นระทึกขนาดไหน ไปดูพร้อมๆกับผมกันเลยครับ ไปเลย
เจ๊ต้องมาจัดการกับอีปีศาจร้ายตัวนี้ที่มึงทำกับคอยพี่คอยจำหน้ามันได้ไหม
ค่อยจับบ่ได้
ดีเลย เราจะได้กลับไปไหนเจ๊
เจ๊คะ คือหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ย มันมีผี
กูถามว่ามึงเป็นใคร ภาษาอังกฤษกับกูซะด้วย
โอ้โห
หลวงพี่ ทำไมต้องเอาจีวรไปปิดกุฏิไว้ด้วย
โอ้โห โอ้โห ตัวผีแอบน่ากลัวกันนะ
ป้าการ์ตูน
โอ้โห
คุณพี่มาจากไหนคะ
กูมาจากชั้น14บอกว่าชั้น14
ชั้น14ใช่ชั้น14ก็ชั้น14ไงก็ห้อง VIP ไง
โอ้โห เป็นไงบ้างครับผมกับตัวอย่างแรกหอแต๋วแตกแหกสัปหยดนะครับผมโหเรื่องราวในภาคสุดท้ายนี่เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าดูจะมีความสยองมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับผม มันทำให้นึกย้อนกลับไปตั้งแต่หอแต๋วแตกภาคแรกๆเลยครับที่มันมีทั้งความลุ้นระทึกความสยองขวัญและความตลกผสมผสานเรียงตัวกันทำให้นึกถึงบรรยากาศไปตั้งแต่หอแต๋วแตกภาคแรกๆนู่นเลยนะครับ แล้วรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยโอ้โห ตัวผีแอบน่ากลัวอยู่นะ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากเลยครับที่ถ้าใครสังเกตดูดีๆครับ คนที่ได้เป็นผีในภาคนี้เนี่ยก็คือพี่ติช่ากันติชาครับโอ้โหถือว่าเป็นการพลิกบทบาทเล่นเป็นผีครั้งแรกของพี่ติช่าเลยแหละครับผมและดูจากทรงเนื้อเรื่องอะไรต่างๆแล้วเนี่ยโอ้โหดูจากสยองขวัญมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าแต่ก่อนหอแต๋วแตกมันยังมีความตลกอยู่ในนี้แต่อันนี้เหมือนเป็นการเกริ่นมาเล็กๆน้อยๆว่าเรื่องราวจะไปเกิดขึ้นตรงที่พี่อาโคนของเราเนี่ยเหมือนกำลังโดนทำร้ายอะไรบางอย่างจากผีตัวใหม่นะครับผมซึ่งทำให้ตัวเจ๊แต๋วกับพี่แพนเค้กต้องออกมาจัดการผีหรือปีศาจที่กำลังออกอาละวาดในหมู่บ้านที่พวกเขามาอาศัยอยู่ที่มาเปิดหอใหม่นะครับผมก็มาดูกันครับว่าจะสยองขวัญจะฮาวายป่วงขนาดไหนต้องมาติดตามกันครับกับภาคสุดท้ายนี้ 14 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืมติดตามกันอีกนะครับผมใครที่เป็นแฟนคลับซีรีส์นี้ต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และ กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ แฮ่
คุณพี่มาจากไหนคะ
กูมาจากชั้น14บอกว่าชั้น14
ชั้น14
ใช่ชั้น14
ก็ชั้น14ไง
ก็ห้อง VIP ไง